สวัสดีครับ ผมออกัส Daychawat สุดสะอาดครับ ความสามารถพิเศษหลักๆของผมนั่นก็คือ การร้องเพลงครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวร็อก แนวสากล ผมสามารถเล่นได้หมดเลยครับ และยังสามารถเล่นกีตาร์ ควบคู่ได้ไปด้วย คิดอยู่ ว่าต้องทนไว้ แต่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  ยังไม่จบเพียงแค่นี้นะครับ ผม ยังสามารถที่จะแสดงได้อีกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบทบาทไหนๆผมก็สามารถเล่นได้ครับ
กูเปล่าไอ้เหี้ยไม่พูด เอ้า
แกว่าหญิงเป็นไงบ้างวะ
กูว่ามันคงเดินช้อปปิ้งอยู่มั้ง
ฉันรู้สึกว่าไม่ใช่หญิงที่ฉันรู้จักเลย ได้จริงป่ะเพียงคุณตอบถูกได้เงิน หกพัน บาท ลองดูวะ ไม่เสียหาย